Starting to think I like being stuck. 'Cause if I look at the ceiling, my favorite part's the sky cut off. And I realize how far away I am from heaven. Beginning to feel.
Morning ค่ะทุกคน วันนี้เพนตื่น 9 โมงนะคะ แล้วก็เมื่อคืนนอนหลับตี 1 พยายามจะหลับให้เร็วที่สุดเลย ดื่มน้ำก่อน <sighs> เย็นแล้วจริงๆนะคะ ภาคเหนือ บ้านแพน นอนสบายมาก แทบไม่อยากลุก <laughs> ใกล้จะครบ 14 วันแล้ว เราไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะทุกคน ขอให้ทุกวันเนี่ยเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ไปค่ะ
ตอนนี้เวลาที่แพนอัดเป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ แพนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลย สมองมันว่างเปล่าไปหมด แพนนอนไปหนึ่งตื่นเพื่อที่จะตื่นมาหาคำพูดดีๆที่จะมาพูดกับทุกคนได้ หาแรงบันดาลใจต่างๆนานา แต่มันก็ไม่ได้จริงๆอะ ก็กลับมาคิดว่า เฮ้ย คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเพอร์เฟกต์อยู่ตลอดเวลาก็ได้ ไม่ต้องมีคำพูดสวยหรูอยู่ตลอดเวลาก็ได้ บางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรบ้างก็ได้มันไม่ผิดเลย มันไม่ใช่ความผิดเราที่จะคิดอะไรไม่ออก หรือไม่ทำอะไรสักอย่างในวันนั้น แค่นอนอยู่บนเตียงเฉยๆ นี่ก็เป็นความสงบสุขและความสุขของเราได้เหมือนกัน ไม่ต้องออกไปใช้ชีวิตหวือหวา ไม่ต้องไปสังสรรค์กับเพื่อน แค่นอนอยู่ในห้องไม่ทำอะไร ตื่นมากิน นอน ดูซีรีส์ เราก็ไม่ผิด ไม่เป็นไรนะทุกคน เราอะเริ่มใหม่ได้เสมอ วันไหนที่เรามีพลังเนี่ยก็ค่อยกลับมาใหม่ ออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง รักตัวเอง เพราะทั้งหมดเนี่ยก็ทำเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อใคร
เพนออกกำลังกายเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้เพนออกแค่แป๊บเดียวนะคะ 15 นาทีเอง เป็นคลิปของ Chloe Ting นะ คลิปนี้นะคะ เล่นฮิตแค่นั้นเอง แพนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายหนักอะไรขนาดนั้นนะคะ ออกเท่าที่ใจอยากออก มันก็เหมือนเป็นการหยอดกระปุกออมสินนะคะ เดี๋ยวสักวันมันก็จะเต็มเองอย่างเงี้ย เราค่อยๆหยอดไปทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเครียดด้วย ไม่ต้องว่าเฮ้ยไม่อยากออกกำลังกายเลย เพราะว่ามันเหนื่อยมันไม่ไหวมันแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราอาจจะแบบเล่นหนักไปก็ได้ หรือว่าเราอาจจะแบบบังคับจิตใจตัวเองเกินไป แล้วก็แบบหาออกอะไรที่มันแบบเบาๆสบายๆอย่างงี้ก็ได้ แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายนะคะ <laughs> เพนรู้สึกว่าเพนอยากให้บ้านเราเนี่ยมันเหมือนกับต่างประเทศที่มันแบบสามารถเดินออกไปเล่นด้านนอกได้อะไรอย่างเงี้ย เวลาที่ไม่มีอะไรทำหรือว่าเวลาที่อยากหาแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่แบบเดินออกไปแล้วก็ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต่างประเทศอะแต่บ้านเรามันทำไม่ได้จริงๆอะทุกคนไปเดินเอาอะไร แล้วแถวนี้นะไม่มีสวนสาธารณะที่แบบ เป็นทุ่งหญ้ากว้างๆเขียวๆอะไรอย่างงี้ด้วยไม่มีเลยสักอย่าง เวลาที่แพนอยากแบบเฮ้ยฉันมีใจอยากจะรู้สึกไปนั่งปิกนิกคนเดียว หรือทำอาหารแล้วเอาออกไปกินข้างนอกอะไรเงี้ยนั่งดูวิวธรรมชาตินู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันไม่มีเลยอะทุกคนนั่นแหละเราก็เลยอ่ะต้องอยู่ในห้องประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาก็ไปไกลแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยเรานี่ยังอยู่แบบนี้อยู่อีก แต่นั่นแหละก็ทำไงได้เนาะก็ต้องอยู่แบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็หาแรงบันดาลใจจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว ก็มีคนนึงนะคะ พิมพ์เข้ามาว่าอยากให้แพนเนี่ยช่วยออกกำลังกายทำให้สูงหน่อยค่ะ แพนไม่รู้นะคะทุกคนแพนไม่รู้จริงๆงง <laughs> แพนไม่ใช่เทรนเนอร์นะคะแพนไม่รู้ว่าออกกำลังกายยังไงให้สูงแพนก็ออกกำลังกายตามปกตินะคะ ตามคลิปวิดีโอ YouTube ทั่วไปนะ แล้วก็ มีอย่างหนึ่งก็คือบอกว่า ออกกำลังกายยังไงให้หน้าผอม ทุกคนดูแพนนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ออกกำลังกายมากี่เดือนหน้าก็ยังอ้วนเหมือนเดิมนะคะ เห็นไหมแก้มแพนก็คือแบบ มาเต็มนะคะ ยกเว้นเราต้องยอมรับตัวเองให้ได้แค่นั้น แล้วก็อยู่กับนายให้มีความสุข This is my face เดี๋ยวลงไปทำอาหารกันดีกว่าค่ะทุกคน
I hit a new low.
โปรตีนนะคะ หมดบอแบนะคะ มื้อแรกของวันนี้เพนจะทำอะไรที่แบบง่ายๆมากๆเลยนะคะ ก็จะมีขนมปัง กับชีสที่เหลือเล็กน้อย แล้วก็ไข่นะคะ แล้วเพนก็จะใส่อันนี้เข้าไปด้วย ข้าวโพดนะคะ แค่นี้เอง เดี๋ยวปรุงไงก็ค่อยว่ากันนะคะ เนี่ยหลักๆก็มีวัตถุดิบแค่นี้นะ ไปทำกันเลยค่ะ
My new bitch named Karma and we coming back for you.
And I got vengeance on my brain, yeah. I've been plotting on it ever since that day. I'm gonna make you feel this pain. Fuck that hoe, she not my bae. Stack my money, new bitch on me. If you want smoke like bitch, okay. Pull up in a big body, I'ma hop out with a 10 on me. I got brand new Getty rings on me.
อร่อยหวานมาก
45 might put some wings on them. I wouldn't fuck with them been for you.
ฟินเฟอร์
Should've went ghost, but I sent for you. I got a message like 10 4. Now you want toast with kinfolks.
ฟังนะ นี่นะคะขนมปังไข่ของแพน ความกรุบกรอบก็ต้องยกให้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าแพนทำยังไงให้ชีสของแพนเนี่ยมันกรอบ ให้มันไม่ละลาย คือแพนเอาไว้ในตู้เย็นนานนะทุกคน แล้วมันก็แข็งอ่ะ แล้วทีแรกแพนไม่รู้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีแรกแพนก็ดูมันจะละลายนั่นแหละ อ๋อแต่เป็นแบบนี้ก็อีก texture หนึ่งนะ ได้อยู่นะ ได้ดีเลย ไม่ใช่ว่าได้อยู่ เดี๋ยวได้อยู่เท่ากับไม่ได้อีก อันนี้ได้อยู่เท่ากับดีมากๆ ได้ไหม <laughs> ก็คือว่าได้อร่อยนะคะ ดีงามมาก ไข่แดงก็คือแบบแดงแจ๋เลย ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ พักหลังๆมาเนี่ยแพนชอบทำแต่อะไรที่มันง่ายๆนะคะ simple จริงๆชีวิตคนเรามันก็ง่ายๆอย่างเงี้ยแหละทุกคน บางทีไม่ได้แบบต้องการที่จะ ทำอะไรที่มันแบบว้าวอะไรตลอดเวลา เดี๋ยวแพนจะลองทำ toast วันนั้นนะคะ ที่แพนทำแล้วมันแบบเฮ้ยมัน fail นะคะ เพราะว่ามันไม่เต็มแผ่น <laughs> เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดวันนี้เราจะลองมาทำกันค่ะ ครั้งนี้เราจะต้องทำการวัดให้แน่ใจ
I hit a new low and stumbled on gold. I want it right now for taking it slow. Never held me
ขนมปังนะคะ แพนทำเองให้มันกรอบ แพนก็เอาเข้าเตา แล้วก็บิดไปสักครู่หนึ่ง แค่นั้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีเตาอบใช้ไมโครเวฟก็ได้ ไมโครเวฟเนี่ยแพนเคยลองนะคะ เสียงรถเยอะมาก ประมาณ 2 นาที หรือ 1 นาที ประมาณนี้นะคะ แพนอะชอบกินขนมปังที่มันกรอบนะคะแพนรู้สึกว่ามันแบบ กรุบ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 อย่างนี้ดีอะ
Stumbled on gold.
นะคะ ดูซิจะทำได้ไหม อย่างนี้ แล้วก็พริก
Unlucky for you, I won't let it go.
Peanut butter กับแอปเปิลเป็นอะไรที่แบบ ไม่พูดเยอะ <laughs> ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยมาก คือแอปเปิลกับน้ำผึ้งเนี่ยเป็นแบบ the best toast ever ของแพรเลยอะ คือแบบดีมาก
คุยไปคนเดียว เอาโควิด
แกนอยากกินขนมปังแล้วแกนงงมากอะแม่
แม่เอ้ยไปคุยคุยฮะนะแกน่ะ
เป็นขนมปังที่อร่อยที่สุดที่แพนเคยทำมาเลยทุกคน เฮ้ยอันนี้จริงๆอันนี้แพนชอบที่สุดเลยอะ มาบำรุงผิวหน้ากันค่ะทุกคน นี่แพนจะเริ่มจากตัวนี้ก่อน คือเพิ่งซื้อมาทดลองใช้ นี่ เป็นโทนเนอร์นะคะ โทนเนอร์เนี่ยเราเอาไว้เช็ดก่อน เพื่อตรวจดูว่าเราเนี่ย ล้างหน้าสะอาดหรือเปล่า แพนอะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าแพนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้า เห็นไหม ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะบำรุงด้วยตัวนี้นะคะ เป็น VC Shot นะ วอร์มที่มือ VC Shot เนี่ยจะช่วยลดรอยดำรอยแดงนะ เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตเห็นแพนจะแบบมีตรงนี้ แต่ตอนนี้มันหายไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ทากันแดดนะคะ แพนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าเลยนะคะ แทบจะไม่แต่งเลย ทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่แต่งเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ออกไปข้างนอก บางทีออกไปข้างนอกเนี่ยก็ไม่แต่งเหมือนกัน เพราะว่ายังไงก็ใส่แมสอยู่ดีนะคะ แพนก็ไม่รู้เหมือนกันที่ผิวหน้าแพนมันดีอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะหนึ่งออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะแล้วก็ไม่ค่อยแต่งหน้าด้วยหรือเปล่า แพนก็ไม่รู้นะคะ มันคงมีหลายปัจจัยอะเนาะ หลายคนก็อยากรู้วิธีดูแลผิวหน้าของแพนนะคะ ที่จริงก็เป็นแบบนี้ทุกคน แพนก็ไม่ได้แบบบำรุงอะไรเยอะนะคะ นวดบ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวตัดงานก่อน วันนี้แพนขึ้นมาเร็วนะคะ เพราะว่าทำแค่มื้อเดียว เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ย เราจะไปกินหมูจุ่มกันนะ ลาปากที่ผ่านมาเนี่ยแพนไม่ค่อยได้กินมื้อหนักๆเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะมากินแบบหนักๆจุกๆเลย ผมหน้าม้าแพน ไม่เป็นไรนะคะ จงมองข้ามมันไป ไปกินชาบูกันค่ะ เวลาที่เพนมาทานบุฟเฟ่ต์นะคะ เพนไม่เคยคิดว่ากินยังไงให้ไม่อ้วน เพนจะกินทุกอย่างที่เพนอยากกินนะคะ กินเข้าไปเลยไม่เป็นไรนะคะ เราเนี่ยได้ใช้พลังงานอยู่แล้วตอนที่เราออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กินไปเลยอะไรที่เราอยากกิน แต่ว่าเพนเนี่ยจะแบบทำให้ตัวเองรู้สึกผิดน้อยลงนะคะ โดยการที่ไม่ทานน้ำหวาน เพนจะทานน้ำเป็นน้ำเปล่าแทนนะคะ แล้วก็เพนจะได้เก็บ เอาโควต้าที่ทานน้ำหวานเนี่ยไปทานไอศครีมนะคะ เพนชอบทานไอศครีมมากๆเลยทุกคน เพนกินทุกอย่างเท่าที่ใจเพนอยากกินนะคะ You deserve it นะคะ คุณเนี่ยสมควรที่จะได้รับมันนะ ไม่เป็นไรกินเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะ แล้ววันนี้เนี่ยเพนทานไอศครีมไป2รอบนะคะ แล้วรอบนึงเนี่ยเพนตักแบบ3ลูกเลยนะ ก็คือแบบทานไปทั้งหมด6ลูกเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก แล้วก็ทานเกี๊ยวนะคะ ไป2ถ้วยเลย เกี๊ยวทอดอะ อร่อยมากๆนะคะ วันไหนที่ทานเยอะเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณยังมีแพนเป็นเพื่อนนะ ไว้พรุ่งนี้เราค่อยตื่นมาออกกำลังกายกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะทุกคน ร้านพากินชาบูนะจ๊ะ กำลังจะกลับบ้าน อุ้ยลมหนาวมา เย็นๆนะคะ
Meet me at Manhattanhenge. Meet me under Columbus Circle. I'll be waiting there for you. Meet me when the stars align. Meet me when the